คือมาช้าแท้ คือขี่ช้าแท้
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องสาวน้ำบ้านนา อ้าวพี่น้องมีรถใหญ่จอดอยู่เถียงนาเฮาบ่แม่นรถเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าเข้าใจผิด รถเขาเจ้ามาซื้อไม้นะจ๊ะ ป๊าดคนน้อยๆขี่รถคันบักใหญ่พี่น้อง
ที่ฮัดหันค่ะ
คือมาแต่ห้านค้าผู้ ป๊าดโถ สบายดียามแลงๆพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาเนาะ มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถึงยามแลงก็คือเก่าเนาะ ผ้าก็ห้องเมื่อวานนี่คือกันถึงเวลาแล้วเอาและใกล้สิตกแล้วมื้อนี้ก็มืดครึ้มมาเบิดเลย ยัง จ้า ปาโถ เถียงนาเฮาก็รู้หลายแต่พี่น้องเอ้ยมีรถนะ รถมาจอด เนย เนยขี่บ่รถใหญ่นี่แม่น้ำสิลักรถเขานี่
ขี่
โอ้ ใช้กุญแจมันได้บัดนี่ <laughs> บ่อันซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย รถเขาเจ้ารถเขาเจ้ามาซื้ออยากได้อยู่รถแบบนี้นะ
อยากได้
อยากขี่อยู่สิพาเขาในเมืองนี่
อยากขี่
โอ้ได้แต่ก็กิ่งล้อมันน่ะแหละเฮาบ่บุญวาสนาบ่ถึงมันดอก ก็บ่มีเงินอหลีก็บ่ได้พี่น้องรถเขาเจ้า น้ำก็เต็มคันนองเลย มืดฝนมาเขากำลังสิสุกแล้วบ่ไป
มาม่า
ซื้อมาม่ากินแต่มาม่านะ
หาหลายเด้อ
พูนนะซื้อจักห่อบอกปลาลุงมึงดู ซื้อจักห่อสอง
ใช่
ได้เงินจาก อันพี่แนนบอกขอบคุณในไลน์เด้อจ้า ไปซื้ออิหยังมา ซื้อมาม่ามาซื้อแต่มาม่าอะไรนี่ขนมขนมกับบ่ซื้อ โอ้
เราอยากซื้อขนมกับเอ้ยบ่อยากซื้อเว้ย
เออได้นี่มีหวานอยู่ได้กินหวาน ข้าวกำลังสิสุกพี่น้องกำลังหนึ่งข้าว
ห้าสิเอาหนักหมอ มันเนอะ
เออเดี๋ยวแม่น้ำต้มให้กินก็ได้
ยัง
แซ่บ
ไงเนี่ยสวัสดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
ๆโดยน้องดิดน้อง เนย คนขยัน
ไม่อยากกินเลยนี่
ได้กินมาม่าก่อน อันนี้ก็ หวานพี่น้อง แหละ ได้มาอันมันน้ำมันเข้าเจ้าอัน ป้าดมาม่ารสนี้แซ่บพี่น้อง อันนี้เอามาแต่บ้านหลังสีเขียวหมดเลยพี่น้องแต่หมดขึ้นไปเลย
สวยเลยว่า ถ้ามันมียังสวยใช่
นี่นะนี่
คนละห่อโลด โอ้
กินต้มก่อนเด้อต้มตำดัง
โอ้ยมันคือกันหั่นแหละเดี๋ยวมีน้ำปรุงหม้อแล้วก็ ลวกเลย
ตัวถ้าเทิงได้ทำนี่นะ
อีร้อยมากินบ่ค่ะมาม่าแบบนี้ ฮึเอามาซะเอามาสิแม่น้ำสิกิน
เฮาว่าเออเฮาว่า
โดยแต่ว่า
ของเฮาตัวนี้
ด่าของเอื้อย
ของจะเฮาได้จ้ะ ฮะ ของเฮา
อืมมาซิ
ต้มกระซุกแหละให้น้องกินชิมเบิ่งดู
มันจะแซ่บไปกัน ไม่ใส่น้ำตาลหรอ
เอาน้ำตาลน้ำปลามาใส่จักหน่อย
เสร็จ
เอ้ยแซ่บอยู่ว่าซั่น เนยเป็นอะไรต้มมาม่าเพิ่นมากินพี่น้องเอ้ย
บกน้ำกะ
กินผักบุ้งน้ำแม่มันยังมีวิตามินจังเป็นตาแซ่บหยังอันอหลีเพิ่นนี่ก็ได้ต้มจักใส่อีหยังนะ ใส่แจ่วให้น้องคือบ่ใส่ซะตัวนี้นะ แล้วคือบ่ใส่ซะ ดิมึงใส่ให้อยู่ให้น้องเนยอยู่นี่ เออใส่แล้วก็
ทำบริจาคน้ำตาจะได้น้ำตา
ใส่หน่อยนึง เด้อ เออ เพิ่นจะมาปรุงมาเลยเนาะ มันจังแซ่บ เพิ่มอุ้ยพอแล้วให้น้องนิดหน่อยนึง เดี๋ยวไปใช้ลายได้
พอพอพอ
พอ ขลุ่นกันเด้อบัดนี้ หากะใช้น้ำปลาลูกไปสิชดแหละโอ้ <laughs> กระบองเข้มบอลนัวแล้วบัดนี้ บวงมาลิงเบิดแล้วหรือบ่เอาบ่
เหลืออยู่
มาเด้อป้าลุงกินต้มมาม่า
สบายดีป่าลุง
ฝุ่น
สบายดีลูกมาเด้อไปลูกกินมาม่า
<laughs> ต้มมาม่าไข่กับบ่ซื้ออีกนะ อันแต่มาม่าโลด หัวน่ะมีแต่ขี้ดินกินแล้วอาบน้ำเด้อเนยเด้อ
อือหือ
เป็นจังไดอื้อหือเลยเซฟหน่อยเฮานี่ ประจำเที่ยงนา
เออมันแซ่บยังแบบบนจิโดน
แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บเข้ม เกลือขวมจักหน่อย
ข้าวก็อะไรนะแป๊บน่ะ
ไว้กินก่อนนะเฮ้ยจังว่าว
อะไร
น้องหลีดป่นจิหล่อให้กินพี่น้องมื้ออื่นแล้วเมื่อเปลี่ยนเครื่องเด้อ
เออเขื่อห้าก็มี กินแล้วอะไรสิอาบน้ำ
โดย โอ้โหน้องเนยกินเป็นตาแซ่บแท้ฮะ มาเด้อกินน้ำน้องเนยเด้อ โอ้โหเส้นสงครามแย่งเส้นอีกแล้ว นางเป็นคนที่มักกินต้มมาม่าที่สุดพี่น้อง หรือว่าเลือกบ่ได้นะเนย
แม่
ไปปักซองก็ว่าสิซื้ออยู่ซี้นหมูนะพี่น้อง แต่ว่าแนมเบิ่งซี้นแล้วโอ้โหบ่เป็นตาซื้อ เทื่อหน้าซะก่อนเลยมันนั่น คล้ายๆคือซี้นมัน
มันบอกว่าบ่หมุน
บ่แม่นบ่ว่างคล้ายๆคือซี้นหมูเขาน่ะมันหึงเข้าใจบ่ ซื้อมาแล้วย้านมันบ่ดี ย้านกินแล้วเจ็บท้องเจ็บไส้ เออ <laughs> มื้อหน้าจั่งกินเนาะไปตลาดบ้านปังก็จะซื้อมาให้
ให้แบบไปนั้น
อยากไปนำบ่ ไปก็ไปตื่นแต่เช้าเด้อ
แม่ไปเดี๋ยวแม่
เอาไปขายเลย <laughs> ขายคือผักนี่แหละ <laughs> เอาหยอกพี่น้องเอ้ย
เขาจะเอาบ่
หายังไปขายเฮาก็อยู่ตลาดนะ
หากันยัง
โอ้ยเดี๋ยวเบิดเลยอยู่ไสก็มี หาเห็ดแต่ว่าไปขายนะ
ได้บ่ ได้แล้วน้ำทุนละร้อย
ไปแต่ตี
อยู่ใช่
3บ่ได้หาเห็ดไปเยือง <laughs> หกอัน5 โมงก็มาเลยเหรอไปขาย อือหือโอ้โหเนยมันลำบากมันนั่นบ่ในการกินนะเนย อือหือ พุ่นน่ะเนยให้กินเป็นตาแซ่บกว่าอลีดอลีดคำยังไงมึงดู ถ้าเบิ่งอลีดสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ถ้าบ่เรื่องบ่ดี
อือหือ คือกันนั่นแหละบวงตัวใดก็ได้ <laughs> เพิ่น
ของเฮา
อุ้ย มื้อนี้พากันอยู่เที่ยงกินข้าวกับหยังบอกปลาลุงมึงดูลูก
อืมอืมอืม
กินก่อนเออกินก่อนกินก่อนกินก่อนค่อยเว้ากินให้เบิดก่อน
กินข้าวกับป่นจิโร่
อืม
แล้วก็ตอนเช้ากินมาม่า
อืมได้เงินมาแทนที่ซื้อไข่มากิน ซื้อมาม่า กินแต่ตัวเองมักอะไรก็กินนั่นแหละนะพี่น้อง อุ้ยนั่นนะว่าแล้วเนยต้องกินให้แบบเป็นตาแซ่บแน่นอนทุน
เอ้ยบ่กินผัก
อหลีบ่กินผักบ่เก่ง สายตาก็บ่ดีเบิ่งหนังคู่มื้อหลาย เนยนี่ตาดีจนเห็นผีเลย
โอ้
โอ้โห เฮ้
อาจารย์มันได้เบิ่งอีรักหน่อยนะ
ย มื้ออื่นวันหยังมื้อวันศุกร์
มื่นนะ
วันศุกร์วันเสาร์ โอ้โหกินเป็นตาแซ่บอีหลีสดๆ น่ะกินผัก
เอ้ยคำนี้เนาะอีกแล้ว
กินผักน้ำอหลีกะใส่ผักลงไปน้ำให้บ่น้องกินผัก พูน
แน่ๆ
น่ะ
เฮ็ดจ้ะแม่
อือหือ เฮามากินเห็ดไข่หอม หลังกล้องอยากใหม่ๆแหน่จักหน่อย จี้แบบบ่ได้ตำ เลาะเบิ่ง
มันก็ไปเอาเลยค่ะ
ให้พ่น พ่นกว่าๆ น้องเนยได้ไปลักเห็ดแม่น้ำจุดเบิดน่ะ เนยได้ไปลักเห็ดน่ะ อยู่โพนน่ะ
เอาไปหาหมัดผมก่อน
สงสัยเนยไปลักเห็ดแม่น้ำอยู่
มันจุกมันจุกอยู่
บุกซึกบุกซึกอยู่ <laughs> เนย เนย ฮู้บ่ว่าเออหลีเนี่ยแพง เออ <laughs> เนยละกินผักบุ้งอันหนึ่งนะเนย กินเล่นบ่หายผักบุ้ง
ให้บ่กินตอน
น้องเนยคนสวย เนย กัดในกว่าเหยไปสิไปดูดเลยค่ะ มันก็เบิดแหละ หย่ำกัด <laughs> จังซั่นแหละ
ได้ลูกลง
กินเป็นตาแซ่บ
เอ้ย รับได้เลย
อหลีเหลือบักหลายว่าซะ กินแล้วหลีเลย แม่น้ำบ่อยากซะ แม่น้ำบ่อยาก
อันก็คือบ่กินโลด
แม่น้ำสิไปซื้อโจ๊กกินหยังก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ปาดจิโถ เนย เนยกับน้องหลีนี่ฮู้บ่ว่าป้าลุงน่ะแพงกะแท้
ฮู้
ฮู้ว่าแท้ ฮู้ได้แนวใดบัดนี้ <laughs> ป้าลุงน่ะแพงกะแท้ อยากกินหยังก็อยากให้น้องเนยน้องหลีกินเด้ว่าซะ ฮู้จักป้าลุงแพง ป้าลุงว่าอยากรับไปเลี้ยงเด้ แล้วสิไปนำอยู่ กัด กัด กัดเส้นนะ กัดให้มันขาด โอ้ยเนยเอ้ย <laughs> อุ้ย เบิดบาดนี่ อื้อหือ กินแต่แซ่บแต่นัวแท้ๆ แค่ต้มมาม่าธรรมดา แต่ว่าเด็กๆ กินให้เป็นตาอยากนำ ป้าลุงเอ้ย ซื้อมาม่ามากินแข่งกับเด็กๆ เด้อ <laughs> เบิ่งน้องเนยไปนำ ต้มมาม่ากินไปนำ แต่เก่าเฮากับติดตามเพิ่น แต่เพิ่นยังน้อยๆ พู้นแหละน้องเนยก็เห็นแต่หัวลิบๆ อยู่แถวคันนาพู้น แต่เก่านะคันนาน่ะท่วมหัวเพิ่น เดี๋ยวนี้คันนานั้นบ่ท่วมหัวซะ เนยสูงกว่าอลีและต่อไปนี่
ไม่แกะกับอลี
ฝุ่นสิแท้ก็อลีนี่เลย นั่งลง นั่งลง ลืมเก็บผักบุ้งก็เป็น กินแล้วแข็งแรง บ้านคันนาก็ได้ เก่งเก่ง เด็กน้อยสองโตนี่หวา คือเก่งแท้ พู้น เนย เนยแพงไผแม่มากับแม่น้ำ
จะเหม็นน่ะ
<laughs> ชื่อว่าขวัญใช่ละ บ่ดอก มาเถียงกับแพงแม่ น้ำหูดี ถามเล่นๆ ซื่อๆ ได้มาลุ่ม ลุ่มได้หนีบ่นะ บ่อนเพิ่นลุ่มพี่น้อง มื้อก่อนนะ หาหน่อไม้มาได้ กำลังสิฮอดเถียงนา มาลุ่ม ตกหนองขี้ตุ่ม บั้งไฟจูดบ่ขึ้นบ่ <laughs> ก็ห้ามลงขี้ตมบ่ <laughs> ฝุ่น เสียงสุดน้ำ แซ่บนำเนยเอ้ย น้ำลายสิไหลนำเลย โอ้ กินเป็นตาแซ่บตานัว
ขอบคุณให้เอิร์กเรานะ โอ้ กินเป็นแซ่บแล้ว
ต้มมาม่าก็แซ่บได้ ที่เถียงนาน้อย ผู้กล้ามเป็นมัดๆ เลยเด้อ คนจิหล่อหลาย ฮะ ก็สิมาสังเกต กล้ามเป็นกล้ามเลย จะเห็นคนจิหล่อ เห็นบ่พี่น้อง น้องเนยมีกล้ามเลย ลุยก็สิมีกล้ามแล้ว ปานคะน้า ปานคะน้า <laughs> วันนี้ก็สิได้ลาเลย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ข้าอิ่มนะ
ฝุ่นนะ ผักบุ้งให้เอื้อยอีก <laughs> บ๊ายบายป้าลุงเลยลูก
บาย